ไปดูเรื่อง ความเคลื่อนไหวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ สี่ มิถุนายนนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.มีนโยบายให้โรงเรียนวิถีพุทธกว่า หนึ่งหมื่น แห่งทั่วประเทศ ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน พลิกฟื้นวันพระไทย สู่เด็กนักเรียนในโรงเรียน เริ่มตั้งแต่อนุบาลไปถึงมัธยมศึกษาปีที่หกครับ เพื่อหวังว่าจะสามารถแก้ปัญหาความเสื่อมโทรมในสังคมได้ ติดตามจากรายงานนี้ครับ
ไทยเป็นประเทศที่มีต้นทุนเดิมในเรื่องของน้ำใจรอยยิ้มแล้วก็ความเอื้ออาทรอยู่เป็นทุนเดิมแล้วนะคะ ดังนั้นการจุดประกายให้เด็กไทยในวันนี้ได้เรียนรู้ถึงวิถีพุทธจึงเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดที่จะทำให้สังคมไทยในวันนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ
ปาณาติปาตา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ
นี่คือหนึ่งในผลิตผลการปลูกฝังเด็กนักเรียนโรงเรียนวิถีพุทธ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ ที่เด็กเล็กๆ สามารถสมาทานศีลได้เอง โดยไม่ต้องมีผู้นำ ซึ่งปัจจุบันผู้ใหญ่หลายคนยังท่องกันไม่ได้ด้วยซ้ำ เหล่านี้คือกิจกรรมที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต้องการถ่ายทอดความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ สู่สายตาผู้ใหญ่ก่อนประกาศเจตนารมณ์ให้โรงเรียนวิถีพุทธสร้างรากฐานให้เด็กไทยดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรม จริยธรรม ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมฉลองพุทธชยันตรี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรงกับวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ค่ะ
เสื่อมสถาบันครอบครัวมีความแตกแยกนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือวัฒนธรรมชาวต่างชาติเข้ามามอมเมา เกม การพนัน ยาเสพติด เราก็เลยจัดกิจกรรมคืนวิถีวันพระ
หกเป้าหมายหลักที่ทุกโรงเรียนต้องปฏิบัติเคร่งครัดในวันพระ ทั้งการรักษาศีลห้า ทำบุญตักบาตร สวมใส่เสื้อขาวไปโรงเรียน ทานมังสวิรัติมื้อกลางวัน สวดมนต์แปล และการรณรงค์ลดละเลิกสุรา สิ่งเสพติดค่ะ
ถ้าปัจจุบันนี้เด็กของเราเนี่ยได้รับการซึมซับทางด้านสิ่งดีๆนะที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นธรรมะของพระเจ้าเนี่ย อนาคตข้างหน้า คอร์รัปชันหรือว่าปัญหาต่างๆของสังคมเนี่ยอาจจะลดน้อยลง
ยังมีกริยามารยาทที่งดงามยิ้มง่ายไหว้สวย ช่วยปลูกฝังให้เด็กไทยซึมซับวัฒนธรรมอย่างถูกต้อง พร้อมกับการกอดเมื่อหมดคราบเรียนทุกครั้ง สร้างความรักความอบอุ่นให้เด็กๆได้รู้จักความสามัคคี การให้และความห่วงหาอาทรค่ะ
เด็กดีไม่ดื้อเด็กดื้อไม่ดีค่ะ เด็กดีต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน
นับเป็นการพลิกฟื้นวิถีไทยวิถีธรรมให้กลับคืนสู่สังคมไทย เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และเป็นครั้งสำคัญของการศึกษาไทย ที่จะสื่อสารความดีในดินแดนของชาวพุทธ สู่สายตาชาวโลกอย่างสง่างามค่ะ นพขวัญนาคนวล ข่าว 3 มิติ รายงาน